สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์กระชายผงชงสำเร็จรูปอีกค่ะ กระชายผงชงสำเร็จรูปก็ทำจากกระชายขาวหรือกระชายเหลืองกระชายแกงบ้านเรานี่แหละค่ะ ด้วยกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ ฟรีซดรายก็คือยังคงเหลือสารอาหารอยู่ในกระชายถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ สรรพคุณทางยาก็จะมีนานับประการนะคะ เช่นปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นขับลม ช่วยให้กระเพาะและลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงหัวใจ บำรุงกำลังชะลอวัยค่ะ และที่สำคัญช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆ ให้กับร่างกายค่ะ ค่ะ กล่องหนึ่งก็จะมี สิบห้า ซองค่ะ อันนี้สำหรับกล่องนะคะ ก็จะมี สิบห้า ซองค่ะ ขวดหนึ่งก็จะมี หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ ซองหนึ่งก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้ หนึ่ง แก้ว วันนี้ก็ชงมาแล้วค่ะ ซองหนึ่งก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้ หนึ่ง แก้ว หรือ หนึ่ง ช้อนชาก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้ หนึ่ง แก้ว หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ ก็จะทานง่ายค่ะ กลิ่นก็จะไม่ เผ็ดไม่ฉุนเหมือนกระชายสดค่ะ ค่ะ ด้วยกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายก็คือเอากระชายจำนวนเยอะๆนะคะ ไปอบค่ะ เช่นเอากระชาย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลไปอบก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ กิโล แต่ก็ยังคงเหลือคุณค่าสารอาหารอยู่ในกระชายถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ก็คือกระชายผงชงสำเร็จรูปค่ะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆ ให้กับร่างกายค่ะ ตอนนี้ก็คือไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ช่วย ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น ขับลมค่ะ แล้วก็ยังเป็นยาอายุวัฒนะอีกค่ะ แพทย์แผนไทยเรียกว่าโสมไทยค่ะ เพราะว่าจะมีสรรพคุณคล้ายกับกับโสมค่ะ แต่ก็สามารถชงดื่มได้ทั้งวันค่ะ ไม่มีสารตกค้างในร่างกายค่ะ เย็นแล้วยัง ก็จะทานง่ายนะคะ กลิ่นก็จะไม่เผ็ด ไม่ฉุนเหมือนกระชายสดค่ะ ค่ะ กล่องหนึ่งก็มี สิบห้า ซองค่ะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ขวดหนึ่งราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่าส่งก็จะเหมือนกันค่ะ ต่อขวดหรือต่อกล่องก็ สี่สิบ บาทค่ะ ถ้า สาม ขวดหรือ สาม กล่องก็จะอยู่ที่ค่าส่งก็จะอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ สนใจก็ทักมาใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ